เกมดีคุณภาพดี กูเล่นไงครับนี่อะไรครับเนี่ย ฮะ กูมองไม่เห็นเลย เกมดีคุณภาพดี กูเล่นไงครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยโหเล่นยากครับ อยู่ดีมันก็บั๊กอะครับ เนี่ยให้กูเล่นไงเนี่ย กูเล่นไงครับเนี่ย กูก็บั๊กอะ กูมองไม่ค่อยเห็นด้วยนะ อืม จุดเตี้ย โดดมอด้วย หน้าจอมันกดไม่ค่อยติดเลยนะ เฮ้ยยังยิงไม่ได้นะเว้ย อะไรครับเนี่ยเกมดีคุณภาพดีครับท่านผู้ชม เล่นไม่ได้เลยครับ อือฮึเกมดีคุณภาพดี กดไม่ได้ มันบั๊กอยู่ดีมันก็บั๊กครับ มองไม่เห็น ไม่น่า น่ารอ มันไม่ได้นะ เจอคนตายแน่นอนนะ อืมเจ้าเจอคนตายแน่ เจอคนตายแน่ ไม่น่ารอด ตายจริงเลย มึงดูภาพมันบั๊กดิอะไรกับนี่ ดูดิภาพมันบั๊กอะ กูทำไงเนี่ย ที่ภาพมันบั๊กอะ ให้นะ เฮ้ย แม่งบั๊กวะดูดิบั๊กเลย ดูดิ ภาพมันบั๊กหมดเลยมึงดูดิ สุดเลย จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ